สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์ตู้ LD ของแม่สาวขายดอกไม้แห่งภาคเจ็ดของเรากันนะครับ ซึ่งก็คือสาว Aerith ของเรานะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มการวิเคราะห์ตู้นี้กันเลยนะครับ สำหรับตู้สาวขายดอกไม้ของเราเนี่ย เชื่อว่าชายไทยที่อายุเกิน สามสิบ บวกเนี่ย จะได้เล่นภาคเจ็ดกันตั้งแต่ PlayStation หนึ่ง กันอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นวัยรุ่นที่เจนใหม่ๆเนี่ย ก็จะมาได้เล่นภาคเจ็ด รีเมคกันนะครับ ก็จะเป็น ตัวอวยของชายไทยหลายๆคนนะครับ สำหรับแม่สาวขายดอกไม้ของเรา ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงตู้แม่นางนะฮะ ซึ่งตู้ของแม่นางเนี่ย ผมจะเรียกว่าเป็นตู้ดักเพชรก็ได้นะครับ เพราะว่าความสามารถของแม่นางเนี่ยก็มีตัวอื่นที่ทดแทนกันได้อยู่แล้วนะฮะ แต่ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เนี่ย ตู้แม่สาวขายดอกไม้ของเราเนี่ย ตู้แตกแน่นอนฮะ เพราะว่าคนอวยกันเยอะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงข้างตู้นะครับ สำหรับข้างตู้เนี่ยของ Aerith นะฮะ มันจะไม่เหมือนกับตู้อื่นตรงที่ว่า ถ้าเป็นตู้อื่นนะฮะ จะมีข้างตู้เพิ่มมาอีกสองตัวนะครับ ในเรทการออกอาวุธเนี่ย ก็จะอยู่ที่ตัว Aerith แล้วก็ตัวข้างตู้อีกสองตัว แต่คราวนี้เนี่ย ข้างตู้มันไม่มีนะฮะ ก็จะกลายเป็นว่า ในตู้เนี่ย หนึ่ง มี burst ของป่า Emperor นะครับ แล้วก็สอง มีอาวุธ สิบห้า ซี พี สามสิบห้า ซี พี อาวุธ อี เอ็กซ์ อาวุธ LD ของ Aerith แล้วก็ ส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นอาวุธ สิบห้า ซี พี กับอาวุธ สามสิบห้า ซี พี แล้วก็อาวุธ อี เอ็กซ์ ของตัวละครทั้งหมดที่มีในเกมณตอนนี้นะฮะ ซึ่งจากที่ผมไปดูคลิปการเปิดกาชาของฝั่งเจแปน เมื่อ เจ็ดแปด เดือนก่อน ก็ทำให้ผม สรุปได้ว่า ตัวข้างตู้เนี่ยมันมีหมดทุกตัวเลยนะครับ สำหรับ ข้อดีข้อเสียมันก็จะมีตรงที่ว่า ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ข้อดีก็คือเวลาเราเปิดแล้วได้อาวุธของตัวอื่นเนี่ย ผู้เล่นใหม่ถ้ายังไม่มีตัวละครนั้นก็จะได้ตัวละครนั้นมาทันที แต่ว่าข้อเสียก็คือ ถ้าเกิดเราได้อาวุธ อี เอ็กซ์ ของตัวละครที่ผู้เล่นใหม่ยังไม่มี แต่ว่าแล้วเราไม่มีอ่าเหรียญแดงเพื่อหยิบอาวุธ สิบห้า ซี พี กับ สามสิบห้า ซี พี ของตัวละครที่เราขาดอย่างนี้เนี่ย มันก็จะทำให้เรามีแค่อาวุธ อี เอ็กซ์ ของตัวนั้นๆเองนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นข้อเสียไปสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงตัวแม่นางเนี่ย ตัวแม่นางก็จะเป็นซับแบบซับจ๋าเลยนะครับ จากตอนแรกเนี่ย ตัวแม่นางก็จะ การทำ damage เนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะฮะ ส่วนมากจะเน้นไปการ แบตเตอรี่ทีม heal ทีม แล้วก็ ใช้ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยเพื่อเพิ่มความสามารถของปาร์ตี้นะครับ แต่ว่าการมาของอาอาวุธ LD เนี่ยก็เพิ่ม เพิ่มศักยภาพของนางเนี่ยทำให้นางสามารถโจมตีตามปกติเหมือนกับตัวอื่นๆได้นะครับ ซึ่ง damage เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ จากที่ผมดูมาเนี่ยก็อยู่ที่แสนหนึ่งถึงแสนสองได้อยู่นะฮะในการโจมตีเลือดครั้งหนึ่งของ Aerith นะฮะ ซึ่งจากที่ผมคุยกับรุ่นพี่ที่เล่น Japan นะครับ ก็จากของเดิมเนี่ย เอ เอฟ ที่เราจะต้องหา คู่อ่าคู่เทพนะครับ ก็จะเป็น ชาร์จ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ย ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ หลังจากการมาของ LD เนี่ย จะกลายเป็นว่าอ่าเราหาแค่ Attack หนึ่งร้อยแปด หรือ Max Wave สามร้อยสามสิบ คู่กับ Charge Healing นะฮะ แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงสิ่งที่ นางทำได้หลังจากที่ LD มานะครับ อันแรกเลยนะฮะ ก็ เพิ่ม Overfall ให้กับทีมนะฮะ แล้วก็อันที่สองเนี่ย heal ทีมแบบหมู่ แล้วก็เป็นการ heal ที่ รุนแรงนะฮะ คือ heal ทีเดียวเนี่ย เลือดเต็มทั้งทีมแน่นอนนะครับ อันต่อมาเนี่ยสามารถชุบชีวิตได้ แล้วก็ มีแปะ debuff เพิ่ม เอช พี Damage เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากความสามารถของอาวุธ LD เนี่ย ที่ผม อ่านมาอันนึง จริงๆมันมีสองอันนะครับ เรามาเริ่มจากอันแรกกันก่อนฮะ อันแรกนี่คือหลบ debuff ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับ อาร์มาวนะครับ ซึ่งทำให้ตัว Aerith เนี่ยจากเดิมที่ ถ้าเกิดเวลา monster แปะ debuff โหดๆมาเนี่ยโดนแน่นอน ก็กลายเป็นว่า ทำให้ทีมเนี่ยรอดจากการแปะ debuff ได้นะครับ ซึ่งถือว่าดีไหมก็ดีนะครับ เพราะว่าอ่า debuff บางอย่างเนี่ย มันค่อนข้างจะโหดร้ายนะครับ เช่น debuff อ่าลดเลือดของ บอสตะขาบอย่างเงี้ยฮะ หรือไม่ก็ บอสอ่าหอคอยลูเฟเนียที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ไอตัวลูกล้อนั่นฮะ แล้วก็มีอีกอันนึงครับ ที่ผมลองอ่าพยายามแปลแล้วเนี่ยมัน มันเรียกว่าเป็นการ block buff นะฮะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยการ block buff ของ Aerith เนี่ยอาจจะเหมือนกับอ่าตัวยัฟฟี่นะฮะ ซึ่งยัฟฟี่เนี่ย skill อี เอ็กซ์ เนี่ย จะแปะ debuff ให้กับบอสหนึ่ง turn ทำให้บอสเนี่ยไม่สามารถ buff ตัวเองได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกับอ่า debuff ของยัฟฟี่นะครับ เพราะว่าจากคำคำแปลที่ผมหามาแล้วเนี่ย มันขึ้นว่าแค่ห้าม buff เฉยๆนะฮะ ก็เลยคิดคิดไปได้ในทางเดียวคือเป็นแบบของอ่า debuff ยัฟฟี่นะครับ อันนั้นเองนะฮะ สำหรับตัวแม่สาวขายดอกไม้ของเรานะครับ ก็ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่เนี่ย มี LD ของเซซิลพาลาดินแล้วเนี่ย ตำแหน่งนี้เนี่ยสามารถใช้เซซิลพาลาดินได้นะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่อยากกดตัวแม่สาวขายดอกไม้ของเรานะ ก็สามารถข้ามได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ผู้เล่นใหม่ อยากจะได้ตัวลงหอคอยห้ามใช้ตัวซ้ำไอตัวหอเก่ายี่สิบ ยี่สิบชั้นเนี่ย ก็สามารถกดได้นะครับ เพราะว่ายังไงตัว Aerith เนี่ยเป็น sup อยู่แล้ว แล้วก็การมา L ของ LD เนี่ยทำให้ตัวนางเนี่ยสามารถทำ damage ได้ แล้วก็ด้วยความที่ความสามารถนางเนี่ยมีหลากหลาย แล้วก็หลังจากที่อาวุธ LD มาแล้ว buff กับ debuff ก็ดีขึ้น ก็ทำให้ตัวนางเนี่ย น่าใช้ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ไม่อยากจะเสียตั๋วเสียเพชรกับตู้นี้เนี่ย ก็สามารถข้ามได้แล้วก็เก็บไว้ไปกดตู้หน้านะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะใช้วิจารณญาณของตัวเองครับว่า ตัว Aerith เนี่ยอยากจะได้เข้ามาเสริมทีมไหมนะครับ แล้วก็ความจำเป็นในการใช้เนี่ยต้องการมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องลองจัดสรรปันส่วนในส่วนของ ไอ ดี ของตัวเอง แล้วก็ ดูจำนวนเพชร จำนวนตั๋ว จำนวนแหล่งเพชรที่ฟาร์ม หรือว่าการที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยจะวางแผนในการกดตู้ ในอนาคตเนี่ย ก็ลองดูสิ่งพวกนี้ควบคู่กันไปนะครับ สำหรับผมเนี่ยก็ จะแนะนำได้ในส่วนที่เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถมาอ่านคอมเมนต์ที่ อ่าเรียกว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นโต้ตอบกันของผู้เล่นท่านอื่นด้วย เป็นการตัดสินใจไปในตัวอีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับคลิปการวิเคราะห์ตู้ LD ของแม่สาวขายดอกไม้สุดฮอตของเราก็คงมีประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆถ้าเกิดมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยหรือว่ามีข้อมูลอันไหนที่ผมพูดพลาดหรือว่าตกขาดตกบกพร่องไปเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยก็จะขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับคลิปการวิเคราะห์ตู้กาชาแม่สาวขายดอกไม้สุดฮอตของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังกำลังใจผมง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์ผมนะครับกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิป วิเคราะห์ตู้กาชาแม่สาวขายดอกไม้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ